กูละสงสาร
ว่ากูกินปนกบ มันไห้ที่สองมือคน
อีตนกบ
ยากกบอร่อยกบโซกูด
อ่า no no no
กบโซ
โอ้ กูน่าสงสาร
กบโซกูด
กูละสงสาร
กูน่าสงสาร
กูน่ากูน่าสงสาร
กูละสงสารเนี่ย
กูว่า กูกำลังกินปนกบแสบๆนะมันบอกกูเศร้าอยากเลยอ่ะกบน้อยโน่โน่
กูละสงสาร
กบน้อยผู้น่าสงสารใช่ปะ
เออ
กูละสงสารเด้
I don't have a friend but
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกคนหนึ่งก่อน
ให้มา
มา
ไอ้คุยอัน
แล้วสวัสดีค่ะฮัลโหล
สวัสดีครับ
ไม่เอาคำไม่เอาคำซาลี่ไม่เอาคำซาลี่
พี่ชาย อ่ะ
เอ้าคุยมึงอยู่ทีมกับอินว่ากูจะอยู่กูจะอยู่กับขุยอันทั้งสูสี
โอ้ก็เรียกโอเค พอรู้รู้ได้แท้ไปได้เอาเด้อเตรียมตัวเด้อเฮาทีมบอสเฮา
แต่กูอยู่กับขุยอัน โอเค ทั้งสูสีกันน้องมึงเสียกูกูบอกเปรียบมึงสักอย่างหรอก กูเคยเอาเปรียบมึงบ่
อืม
บอไอเรียกสิ่งที่ดีกับผมแล้วล่ะ
โอเคค่ะ we are one team โอเคค่ะ
กูไม่เคยเอาเปรียบมึงอย่างอย่าง
ไป Let's go เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอเค I I know I know speak I know speak Charlie today I win today
เข้าใจ
โอเคโอเค you don't speak โอ
relax relax
เคไม่ต้องพูดโอเคโอเ
okay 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 okay
โอ้เปิด
ค
เปิดมา
okay today Joker go go go
เปิดมาผมก็เป็นร่องเลยเนาะไอ้เนาะ
โอเคโอเค
ได้ไหมเรา
โอ้จะแมนมวนครับ
สูสี
สวัสดีค่ะ
เปิดมามวย
What happened อะไร
สูสี
ผมออกทางเดียวเลยนะ
อ่ะ อะไรอ่ะ
มวยออกทางเดียวอ่ะ
คุยอันไหนแล้วแต้มหนึงยังตั้งกูกูบันนี่
อืม
แต่ว่า เอ็ม วี พี กูคือ คือพวกขายเลขแท้
อืม โอ้บ่ลืมกันไปไหนไอ้มันบ่ลืมกันสูสีอยู่ถือว่าสูสี
กูตัวไอ้แล้วรอดิ ไอ้แล้ว ขาย
แต่อย่า
เข้าใจเข้าใจ
ลอตเตอรี่
เฮ็ดอีกจัก
เข้าใจ
รัฐบาล
เทีย
เข้าใจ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 
บัว ไอ้แล้วขายลอตเตอรี่รัฐบาลบัวะ
อ๋อ
โอ้
ว้าว
สกันได้ไอ้เด้เขามากันได้เนาะ สูสีสูสีแล้วไป
You go you go where พี่ชาย you go where
อ่า today I play concert play concert
อ๋อโอเค
yeah now I going I
Go home now
home home my home yeah go home now
โอเคโอเค อืม
โอ้จะแมนมวนคักไอ้แบบสูสีแห้งอีดี
บอบอเดี๋ยว
สู้กันนี่คือแบบว่าเป็นศึก
ไอ้
ไม่เข้าใจ
ที่แบบว่า มัดต่อมัดอ่ะปอนต่อปอนอ่ะ
ไอ้กำลังรอไอ้คนฟังตัวเขาเป๋หลายๆไงเขาสู่กับคน
เข้าไป 的
อืม
เก่งเนี่ย
老内
สู่คนเก่งเขาสิเก่ง
เอาเอาเอา
มันก็แค่มันแค่เตะบอลบอ
我是经
แมนแมนฝึกฝนไว้ฝึกฝนไว้เฮาก็ได้บอส
เข้าก็ได้
เฮาสิพึ่งสิเรียนรู้พร้อมกันก็เอาเอาเถอะสูสีแห้งเกมนี่ผมรู้สึกว่าบ่ค่อยขาดกันปานใด
苏西汉เกมนั้น
อีสาน speak
สูสีมากๆสูสีคือแบบว่า
อีสาน speak สูสีอ่า same same
ซูซี่
อ่า
Ah, five
same same
สูสี
อื
thousand
สูสี
ม Sam Sam ซูซี่
point what?
อืม
Yes, same same.
Oh, really so high point five thousand
Sam Sam
ไม่ลื่นไม่ลื่นแบบว่าอยู่อยู่ในช่วงที่แบบว่าโอ้เราพอสู้ได้นะอย่างเงี้ย
everyone. 我喵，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 
ของสู้ได้นะ
บ่ต้องห่วงเข้ม
อย่างเงี้ย
ถ้าตัวผ่านจุดนี้ไปได้นะ
我
ตัวสีชนะในเบิร์ดทั่วประเทศ
呃，我喵，
บ่ค่อยหวังแหละหลังๆบ่ค่อยหวังแหละผมผ่านจุดนี้อยู่ผ่าน
喵喵喵
บอกเลยว่า
แล้วก็วนคือวนลูปนี่แหละ
喵
กูเคยถือปาดมาดูแล้ว
喵喵
Thank you เปีย
喵
อ๋อ
ขอบคุณค่ะไม่เข้าใจอ่ะทุกคนนะ
อินว่า sing a song I มีเหตุผล
啊！
You sing a song song me song me
Five K ทุกคน we are need five K
you sing song
싫 어,
double need five K
me.
싫어,
Who can help me อ่ะ
싫어.
กูสิปิดโลกกูสิอยู่ผู้เดียว นั่งฟังเพลงผู้เดียวเลยอะจะเป็นมวน
อินว่า you beat me
Please ทุกคน milk
아
ว่าขุยอัน you beat me.
Be you
You beat you แบบ go
สิอยู่ผู้เดียวแบบว่าอยู่
no bye bye.
Go where go where
ในโลกของความ เป็น
You go no bye bye.
ความเป็นจริง
Go where
บอกเขาแน่ว่าเขาบิดข่อยไปนาเสียถือว่างเทิงชาลี่ทึงขุยอันน่ะนากุลาเบิดน่ะ
ไม่เข้าใจ Suchar, thank you.
Why you ah plan B? Why I'm plan B? Be because ไม่มีเสียง
Why, why, why?
ไม่มีเสียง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 
บอกเจ้านายว่าผมไม่
ไม่มี
Suchar,
ค่อย
เสีย
thank
ง
สบายเมื่อวาน
พี่ชายไม่มีเสียง so I'm plan B.
you.
โอเค ให้อภัย
Yeah.
ขอกลับไป
Because ไม่มี
โอเค
นอนต่อ
เสียง sorry I'm จริงๆ
no problem, no problem.
so sorry. Yes, I'm ไม่มีเสียง so I'm ring I'm wrong.
นี่ต้องการ จะพัก
I'm plan B.
ไม่ว่าเพื่อนหรือ เจ้านาย
Stop the
จริงๆ believe me, okay? พี่ชายอืม
โอเค it's okay, no no
it's
Stop.
problem.
okay.
Stop the boosting love.
อ่า it's okay ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโม
อืมไม่เป็นไร yes, just kidding 啦
พุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโม
just kidding. Funny เอ่อ so funny, so funny, just kidding, funny.
พี่น้องบอกใช่ตามาป่ะ
Thank you เพีย
Suchar, ขอบคุณนะคะ Suchar. Oh, you level twenty-eight. In this white
Yeah,
ขอบคุณนะคะ
พี่น้อง
อินว่าอินว่าไอ้บอกแล้วว่าอย่าล่ำหลาย
Suchar.
อินว่ายูล่ำยูลำเยอะเสียงแหบ
Thank you พิม พี่น้อง
จิปะจิปะจิปะ
ยูลำเยอะเสียงแหบ
ปูลำนมแสมแหม
อืม
Yes อินว่าชีชีลำชีลำเยอะ
อืม
ฮะ
ลำเยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นัทชัยพี่พี่แมนบอกฮะบอแมนบอแมนน้องพี่นัทชัยผิดแล้ว
อะไรนะ อะไร
อะอะไรอะไม่เข้าใจอะ
อะไร
อยู่ช่วงหมอลำทีขณะ
อะไรนะ
ชี
เออ
Sing
อ่า
อ๋อ sing a song.
sing a song so much.
อ๋อ
I think you sing a song very good.
Thank you. I
Yes, good.
ค่ะ
I I so good everything.
ให้ เขาว่าตามผมได้
Yes, you so good every day.
ป่ะ
<laughs> อินว่า
ให้เขาว่าตามผมได้ป่ะ
Why?
Haswi here want to to talk.
Follow me.
Oh, oh, oh.
กล้วยตานี
Your brother?
Bye bye we here.
I'm sorry.
อ่า
กล้วยตานี
Bye we here.
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
ใช่
Yes, I know มีวิดีโอฮิวไปฮิวมา I know I know เข้มอัศวี I know มีวิดีโอฮิวไปฮิวมา yes.
บ่แม่นให้
Nine. The chart ขอบคุณนะคะ Thank you.
เอ้ย